กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติกับผมนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทย วันนี้ขออนุญาตหารือทางสภาว่า ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน อย่างยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่สร้างเขื่อนป่าสัก ปรากฏว่าแม่น้ำทางผ่านนั้น ต้องแบ่งแยกที่ดินเขตพัฒนานิคมเป็นสองส่วน โดยเฉพาะยิ่งตำบลมะนาวหวาน ห้วยคุรามน้ำสุด อยู่อีกปีกตะวันออก ส่วนปีกตะวันตกอำเภอพัฒนานิคมหนองบัว และโคกสลุง ไม่สามารถจะผ่านไปมาได้ โดยเฉพาะยิ่ง พื้นที่มะนาวหวานห้วยคุรามน้ำสุดจะมาประชุมอำเภอได้ ต้องไปผ่านจังหวัดสระบุรีของท่านองค์อาจ วงประยูรนะครับ เนื่องจากว่าเส้นทางตรงนี้จะโค้งกว่าจะมาประชุมได้ เวลาที่ระยะทางประมาณไม่น้อย เจ็ดแปดสิบ กิโลถึงจะมาประชุมได้ และถ้ามาติดต่อข้าราชการที่ อำเภอ ราษฎรได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส เส้นทางผ่านที่จะสร้างสะพานข้าม ตรงนั้นระยะทางเพียงหนึ่งกิโลครึ่งเท่านั้นเองท่านประธานครับฝากไปถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประเด็นที่สองเนื่องจากพี่น้องราษฎรตำบลห้วยขุนราม ได้มีเจ้าที่ของธนาคารธกสสาขาย่อยตรงนั้น ได้หลอกให้พี่น้องประชาชนมากู้เงินกู้เงินแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้จ่ายให้ ติดตามมาหลายปีแล้วข้อมูลก็ทั้งร้องทั้งเรียน ธกสยังไม่ได้ดำเนินการทางใดพี่น้องได้รับความเดือดร้อน ประการที่สาม ราษฎรที่เสียที่ให้น้ำท่วม ในเขตป่าสัก อีกจำนวนมาก ยี่สิบห้า ปีแล้วครับยังไม่ได้เงินค่าชดเชยที่ดิน ดังนั้นผมขอกราบเรียนท่านประธานที่เคารพช่วยประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปดำเนินการเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนอย่าง เสมอภาคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ